เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณแอมครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณแอมเธอนำมาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเธอแล้วก็กลุ่มเพื่อนสนิทสมัยเรียน ย้อนกลับไปเมื่อราวๆ3ปีก่อนนี่เองนะไม่นานมาก ตอนนั้นครับคุณแอมเธอเล่าให้ผมฟังว่ามันเป็นช่วงที่ตัวเธอกับเพื่อนที่เรียนอยู่ชั้นปี4ในคณะเดียวกัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเธอบอกผมว่าเป็นสื่อสารมวลชนน่ะนะฮะ แล้วมันก็แน่นอนพอปี4มันก็จะมีการทำโปรเจกต์จบเป็นโปรเจกต์งานกลุ่มอะไรแบบนั้น ซึ่งโปรเจกต์จบของคุณแอมกับเพื่อนๆเนี่ยมันจะมี scope งานในการถ่ายทอดเนื้อหาให้ดูไปทางสากลแล้วก็ไปทางล้ำสมัย เธออธิบายผมคร่าวๆประมาณนี้นะแต่ถ้าจะให้ผมสรุปก็คือเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์สั้นครับ ซึ่งเรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องราวที่ทุกคนต้องยอมรับ และมันก็แน่นอนเปิดมาขนาดนี้เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีหรือไม่ก็เป็นเรื่องสยองขวัญ กลุ่มคุณแอมครับเขาตกลงกันว่าจะทำหนังสั้นที่เป็นหนังผีแล้วก็ต้องถ่ายทำจากสถานที่จริงด้วย และหลังจากที่น้องๆทุกคนตกลงกันได้แบบนั้น ด้วยความที่กลุ่มโปรเจกต์มันเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับคุณผู้ฟัง มีจำนวนสมาชิกอยู่ค่อนข้างเยอะ เพราะอย่างนั้นทุกคนก็เลยต้องแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆแล้วก็ทำงานตามหน้าที่ของตัวเองอีกทีนึง ส่วนตัวแล้วครับคุณแอมเธอจะรับผิดชอบในส่วนของบทหนังแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ คือพอได้รับบีฟมาแบบนั้นนะครับตัวเธอเองก็เริ่มเขียนบทจากจินตนาการของตัวเองเนี่ยแหละ แล้วก็อ้างอิงจากสถานที่จริงที่พอจะหาได้ในจังหวัดที่เธออยู่ โดยหลังจากที่เธอเขียนบทเสร็จเธอก็ส่งบทไปให้กับทีมแล้วก็ให้ทีมหา location ที่ใกล้เคียงให้ ทีนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือตัวเพื่อนสนิทของคุณแอม2คนครับที่ชื่อว่าคุณเจแล้วก็คุณไอซ์ ทั้งสองคนเขารับหน้าที่เป็นแม่งานในส่วนของการไปหา location ที่สถานที่ถ่ายทำจริง ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ชายทั้งคู่เลยแล้วก็มีนิสัยค่อนข้างจะแตกต่างพอสมควร คุณเจเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาจริงเอาจังนะครับเงียบๆไม่พูดไม่จา คือทำอะไรแล้วทำจริงเลย ผิดกับคุณไอซ์ที่เป็นเพื่อนสนิทนั่นก็คือเป็นคนโผงผางอารมณ์ร้อนแต่ก็ทำงานเก่งด้วยกันทั้งคู่นะ โดยหลังจากที่ประชุมกลุ่มครั้งแรกจบไปคุณเจกับคุณไอซ์ก็รับหน้าที่ในการตระเวนหา location ตามบท แล้วมันก็ง่ายครับในยุคสมัยนี้ search ดูในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ ในช่วงเย็นของวันนั้นคุณแอมเองเธอได้รับสายจากเพื่อนนะครับ ว่าหาที่ถ่ายทำได้แล้วเป็นบ้านร้างแถวหลังมหาลัยแล้วก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่จากหอคุณแอมด้วย ซึ่งทันทีที่คุณแอมเธอได้ยินแบบนั้นครับเธอก็ตัดสินใจว่างั้นเดี๋ยววันนั้นเลย เดี๋ยวเข้าไปดูสถานที่พร้อมกัน โดยหลังจากที่วางสายเพื่อนไปนะครับเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของเธอเนี่ยแหละขี่ไปตาม map ที่คุณเจส่งมาให้ทันที ด้วยความที่เวลาตอนนั้นมันเริ่มโพล้เพล้แล้วเนาะคุณผู้ฟังเย็นมากแล้ว พอไปถึงสถานที่ที่มันเป็นบ้านร้างที่คุณเจบอกอ่ะมันก็ค่อนข้างมืดแล้ว ด้วยความเป็นบ้านร้างครับน้ำไฟใช้ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ไฟที่หน้าบ้านที่มันเป็นไฟทางอะนะครับดับหมดเลย เพราะอย่างนั้นบรรยากาศโดยรอบมันก็มืดหนักกว่าเดิมอีก ซึ่งทันทีที่คุณแอมขี่รถเข้าไปจอดอยู่ที่หน้าปากซอยบ้านที่มันเป็นซอยตันครับ เธอก็มองเห็นว่าตรงจุดนั้นมันไม่ได้มีบ้านร้างหลังเดียวนี่หว่า มันมีบ้านร้างตั้งเรียงกันอยู่ประมาณ3หลังได้ โดยบริเวณรอบนะครับก็จะเป็นป่าหญ้ารกร้างไม่มีคนพลุกพล่านเลย คุณแอมเธอคิดในใจว่ามันก็เป็น location ที่สมจริงมาก ตามบทเลยเพื่อนหาได้ดีมาก คือชมในใจนั่นแหละ โดยหลังจากนั้นพอเธอจอดรถเอาไว้แล้วก็เดินตรงไปตามทางนะครับ สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็น ว่ามันมีใครบางคนวิ่งผ่านหน้าคุณแอมไป คือลักษณะที่เห็นมันคล้ายกับเป็นเด็กหรือไม่ก็คนตัวเล็กๆเนี่ยแหละ วิ่งผ่านพลึบไป แล้วการวิ่งของเงาดำที่ว่านี้เนี่ยมันก็วิ่งไปด้วยความรวดเร็วจากทางซ้ายไปทางขวา ในตอนแรกนะครับคุณแอมเธอก็คิดว่าอาจจะเป็นเพื่อนของเธอเองหรือเปล่า เพื่อนที่ดู location อยู่หรือไม่ก็เพื่อนทีมอื่นที่มาถึงกันก่อนแล้ว เธอก็เลยตะโกนไล่หลังไป ว่าเฮ้ยรอด้วย เท่านั้นแหละครับอยู่ดีๆมันดันมีเสียงกระแอมดังขึ้นมาเบาๆจากด้านหลังของเธอ แล้วก็ตามมาด้วยเสียงหัวเราะคิกคักของผู้หญิงอยู่ 2-3 ครั้ง ซึ่งในตอนนั้นคุณแอมเธอก็คิดได้ว่าเพื่อน2คนของเธอที่มาดู location ก่อนหน้านี้เป็นผู้ชายนี่นาแต่ทำไมเมื่อกี้เธอถึงได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะ ในจังหวะนั้นครับในระหว่างที่เธอกำลังคิดอยู่ มันดันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีลมเย็นๆพัดมาอย่างแรง แล้วก็ทำตัวคุณแอมเองเธอขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลย เธอไม่รอช้ารีบเดินต่อตรงไปยังบ้านร้างหลังแรกใกล้ปากทางเข้าซอยมากที่สุด พร้อมกับเปิดไฟฉายในมือถือไปด้วย แต่มันแปลกนะเพราะว่าเธอยิ่งเดินเข้าไปใกล้บ้านหลังแรกมากเท่าไหร่เธอดันรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีคนใครสักคนหรือไม่ก็หลายๆคนกำลังแอบจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา แล้วหลังจากนั้นนะครับพอคุณแอมเธอไปยืนหยุดอยู่ที่หน้าบ้านร้างหลังนั้น แล้วก็ส่องไฟฉายจากมือถือเข้าไป ด้านในบ้านมันดันมีแต่ความว่างเปล่า คือมันเป็นเพียงแค่พุ่มไม้รกร้างที่มันขึ้นมาขวางทางหน้าบ้านหลังนั้นเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็ไม่มีทางเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นด้วย คุณแอมในตอนนั้นเธอยืนมองซ้ายมองขวาอยู่สักพัก ก่อนจะพลางเชงเง้อมองเข้าไปในตัวบ้านหลังนั้น จนกระทั่งเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคล้ายกับคนสองคนกำลังเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน และจากภาพที่เห็นนี้เนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้ตัวเธอเพ่งมองเข้าไปในบ้านดีๆอีกครั้ง ก่อนจะตะโกนเข้าไปในบ้าน ว่าพวกมึงหรือเปล่า คือตะโกนถามหาเพื่อนตัวเองนั่นแหละ แต่มันดันไม่มีเสียงใดตอบรับกลับมาเลย อีกทั้งเงาในบ้านมันก็ยังคงเดินวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่แบบนั้น คือไม่มีท่าทางว่าจะหยุด หรือว่าสนใจเสียงเรียกร้องของคุณแอมเลยด้วยซ้ำ และในตอนนั้นเนื่องจากที่มันไม่มี action อะไรกลับมาเลยนะฮะ คุณแอมเธอก็เลยตัดสินใจกดโทรศัพท์โทรหาเพื่อนแทน เธอรอสายอยู่พักหนึ่งก่อนที่คุณเจจะรับสายแล้วก็พูดแทรกขึ้นมา ว่าแอม ยืนทำอะไรอยู่วะเดินเข้ามาเลย พวกกูอยู่ด้านในเนี่ย ซึ่งพอเพื่อนยืนยันแบบนั้นครับ คุณแอมเธอก็กดวางสายไป แล้วก็งงๆด้วย คือสรุปแล้วเงาที่เห็นในบ้านก็น่าจะเป็นเงาเพื่อนเธอนั่นแหละ แต่มันน่างงตรงที่เธอเรียกไปหลายครั้งแล้วแต่เพื่อนนั้นไม่ขานรับสักที ท้ายที่สุดพอโทรไปแล้วเพื่อนยืนยันแบบนี้เนี่ย คุณแอมเธอก็เลยพยายามมองหาทางเดินแล้วก็ก้าวเท้าเข้าไปในบ้านหลังนั้น เพียงแต่ว่าในขณะที่เธอกำลังจะก้าวเท้าเข้าไปในตัวบ้าน มันดันมีความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณแอมเงยหน้าขึ้นไปดู คุณแอมเธอบอกว่าทันทีที่เธอเงยขึ้นไปดูบนชั้น2ของตัวบ้าน ตัวเธอเองก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นมากๆ เพราะว่าตอนที่เธอแหงนมองขึ้นไป เธอดันเห็นเข้ากับร่างของผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เธอใส่กระโปรงสียาวทำท่าคล้ายกับกำลังนั่งห้อยขามาจากระเบียงบ้านชั้นบน พร้อมกับเอียงคอพับลงมามองที่คุณแอมที่กำลังยืนอยู่หน้าบ้าน เธอแสยะยิ้มมาให้ แล้วก็พูดเสียงเยือกเย็นขึ้นมา มาหากูเหรอ เท่านั้นแหละครับ คุณแอมเธอตกใจกรี๊ดแตก แล้วก็รีบวิ่งออกมาจากบ้านร้างหลังแรกแบบไม่คิดชีวิตเลย ในตอนนั้นคุณแอมเธอบอกว่าเธอวิ่งเร็วมากๆ วิ่งเร็วแบบที่ไม่เคยวิ่งเร็วแบบนี้มาก่อนเลย ซึ่งในขณะเดียวกัน เธอก็เห็นคุณเจกับคุณไอซ์เพื่อนตัวเองวิ่งสวนออกมาจากบ้านหลังที่3 ไอ้จังหวะที่ประจันหน้ากันทั้ง3คนเนี่ยแหละ ทุกคนดูมีสีหน้าตื่นกลัวไม่แตกต่างกันเลย ก่อนที่คุณไอซ์เขาจะพูดขึ้นมา ว่าพวกมึง กูว่าไม่ใช่แล้ว หลังจากนั้นครับ ทั้ง3คนก็วิ่งออกมาหน้าปากซอย โดยไอ้จังหวะที่คุณแอมกำลังวิ่งผ่านหน้าบ้านร้างนั่นแหละ เธอดันเห็นเป็นร่างของผู้หญิงคนเดิมเลย กำลังนั่งห้อยขาอยู่ที่ระเบียงบ้านชั้น2จุดเดิม แต่เป็นบ้านคนละหลังกัน พร้อมกับแสยะยิ้มให้เหมือนเดิม เธอจำได้ดีครับว่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เธอรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเริ่มจะคุมสติไม่อยู่แล้ว ดีหน่อยที่วิ่งมาเจอเพื่อนตัวเอง ไม่อย่างนั้นเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะวิ่งไปไหนเพราะว่าเธอตกใจมากๆ ตอนที่วิ่งออกมาถึงหน้าปากซอยนะครับพอถึงรถตัวเองทุกคนก็ยืนหอบกันใหญ่เลย ก่อนที่คุณเจเพื่อนคุณแอมจะพูดขึ้นมาเป็นคนแรกว่าวิ่งไปไหนมาว่าแอมก็เห็นมาถึงตั้งแต่ตอนโทรมาแล้วไม่ใช่หรอ ซึ่งพอคุณแอมได้ยินแบบนั้นครับเธอก็เลยเล่าเรื่องสยองขวัญที่เธอเจอมาเมื่อกี้ให้เพื่อนทั้งสองคนฟัง โดยที่พอทั้งคู่ได้ฟังเนี่ยทั้งคู่ก็อ้าปากค้างไปเลย คือตกอยู่ในความอึ้งไปตามๆกัน ก่อนที่คุณไอซ์นะครับจะเล่าในมุมมองของทั้งสองคนให้คุณแอมฟังเหมือนกัน ว่าในช่วงเย็นหลังจากที่ทั้งสองคนเข้ามาดู location กันเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนก็พยายามไล่ตะเวนหานะครับแล้วก็มาเจอเข้ากับซอยตันซอยนี้ที่มีบ้านร้าง3หลัง และด้วยความที่ทั้งคู่ก็เห็นตรงกันเนี่ยนะฮะว่ามันเป็น location ที่มันตรงตามบทมากๆบ้านทั้ง3หลังตั้งเรียงกันอยู่ในซอยที่เป็นบ้านร้างทั้งหมด แถมบรรยากาศยังดูน่าขนลุกเพราะว่าไฟทางปากซอยก็ใช้ไม่ได้ เพราะงั้นทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจลงมาเดินดูแล้วก็สำรวจบ้านแต่ละหลัง ตรงจุดนี้ผมหมายเหตุนิดนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังไม่ควรทำตามนะครับเพราะว่าการเข้าไปถึงแม้จะเป็นบ้านร้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันผิดกฎหมายนะครับเพราะว่ามันบุกรุกสถานที่คนอื่น ซึ่งในตอนที่ทั้งสองคนเขาสำรวจบ้านหลังแรกเขาก็เห็นว่าด้านหน้าบ้านเนี่ย มันถูกปิดแล้วก็รกร้างมากๆเลย ไม่สามารถเดินเข้าไปได้เขาก็เลยเลือกไปเดินดูบ้านหลังอื่นแทน นั่นก็คือหลังที่2และหลังที่3ครับ จนกระทั่งเขามาเห็นว่าหลังที่3เนี่ยมันเป็นบ้านที่ร้างน้อยสุดละ คือดีกว่า2หลังแรกแถมยังมีทางเดินเข้าไปในบ้านด้วย เพราะอย่างนั้นทั้งคู่ก็เลยเดินเข้าไปสำรวจกันแล้วก็โทรมาบอกคุณแอมเนี่ยแหละว่าได้ location แล้ว โดยที่หลังจากนั้นขณะที่คุณเจกับคุณไอซ์กำลังรออยู่ที่บ้านหลังที่3กัน พอฟ้ามันเริ่มมืดนะครับแล้วก็เห็นว่าคุณแอมไม่มาสักที ทั้งสองคนก็พยายามชะเง้อมองที่หน้าบ้าน ก่อนจะเห็นว่ามีเงาของใครสักคนกำลังเดินอยู่ที่นอกบ้าน เงาที่เห็นมันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแล้วก็เดินวนไปวนมาไม่ยอมเข้ามาในบ้านสักที ประกอบกับว่าวินาทีนั้นคุณแอมโทรมาพอดี ทั้งสองคนเขาก็เลยนึกว่าน่าจะเป็นเงาของคุณแอมแน่นอน ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจร้องทักไปนะครับว่าเข้ามาในบ้านได้แล้ว แต่แล้วทันทีที่คุณแอมวางสายจู่ๆมันดันมีลมกรรโชกแรงพัดเข้ามาในบ้าน พร้อมกับเสียงหวีดอย่างดัง ดังมาอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็แยกไม่ออกด้วยว่ามันเป็นเสียงลมหรือว่าเสียงร้องปริศนาของใครสักคนหนึ่ง โดยที่หลังจากนั้นหลังจากเสียงมันเงียบไป มันก็ตามมาด้วยเสียงวิ่งตึงตังที่ดังลงมาจากบนบ้านหลังที่3คล้ายกับเสียงฝีเท้าคน ก่อนที่คุณเจคุณไอซ์จะเห็นเป็นตาเดียวกัน ว่ามันมีผู้ชาย3คนร่างกายสีดำแล้วก็สูงใหญ่กำยำมากๆทั้ง3คนเขาใส่แค่กางเกงสโรงวิ่งลงมาจากชั้นบนของตัวบ้าน และแต่ละคนก็มีสีหน้าแววตาในแบบเดียวกัน นั่นก็คืออ้าปากกว้างแล้วก็เบิกตาโพลง ก่อนที่ชายทั้ง3คนจะวิ่งผ่านหน้าคุณเจกับคุณไอซ์ออกนอกบ้านไป แล้วหลังจากนั้นครับมันก็ตามมาด้วยเสียงหัวเราะเล็กแหลมของผู้หญิงจากชั้นบนของตัวบ้าน ในตอนนั้นทั้งคู่เขาบอกว่าเขาตกใจมาก คือไม่รู้ว่าคนทั้ง3คนที่วิ่งออกไปคืออะไรกันแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าบนบ้านมันคือเสียงกรี๊ดเสียงหัวเราะของใคร และด้วยความตกใจครับทั้งคู่เขาก็เลยวิ่งออกมาจากตัวบ้านแล้วก็มาเจอคุณแอมที่กำลังวิ่งสวนออกมาจากบ้านร้างหลังแรกเนี่ยแหละ โดยหลังจากที่ทั้ง3คนเขาเล่าเรื่องที่ตัวเองเจอมาให้แก่กันและกันฟัง ทั้ง3คนเขาก็ไปตั้งหลักกันที่หอของคุณแอมนะครับ โดยที่ในคืนนั้นก็มานั่งประชุมกัน ว่าสรุปแล้วจะใช้สถานที่ในซอยเป็น location ถ่ายทำกันอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากมันมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนคนอื่นๆในกลุ่ม มันจะเป็นอันว่าโปรเจกต์มันจะล่มไปนะครับ เพราะว่าเรื่องผีสางนางไม้เนี่ยบางคนก็กลัวนะบางคนก็รู้สึกเฉยๆ อย่างเช่นพวกคุณแอมเนี่ยแหละ ถึงจะเจอมากับตัวแล้วก็เห็นมากับตา ทั้ง3คนหลังจากตั้งสติได้เขาก็ยังรู้สึกเฉยๆกัน ท้ายที่สุดแล้วคุณไอซ์เขาพูดขึ้นมา ว่าคิดดีๆนะถ้าถ่ายติดผีจริงๆขึ้นมา งานพวกเรานี่ดังเลยนะ แล้วเพราะคำพูดนี้ของเพื่อนนี้เนี่ยแหละครับทั้งคุณไอซ์ทั้งคุณเจก็โน้มน้าวคุณแอมใหญ่ ท้ายที่สุดพอคุณแอมเธอโดนเพื่อนคะยั้นคะยอมาแบบนั้นตัวเธอเองก็เลยปฏิเสธไม่ลง ใจหนึ่งเนี่ยแอบหวั่นๆนะแต่อีกใจหนึ่งเธอก็อยากให้งานออกมาดังเหมือนกัน ท้ายที่สุดแล้วทั้ง3คนก็เลยแจ้งเพื่อนที่เหลือในกลุ่ม ว่าหา location ได้แล้วบทเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มเปิดกอง take แรกในวันรุ่งขึ้นที่บ้านร้างในซอยตันซอยนั้นจริงๆ หลังจากนั้นครับพอวันเปิดกองมาถึงเนี่ย ทุกคนรวมถึงคุณแอมคุณเจคุณไอซ์แล้วก็เพื่อนในทีมนะครับ ต่างเข้าไปใช้บ้านร้างหลังที่3เป็นสถานที่ถ่ายทำกัน ในตอนเริ่มนะครับคุณผู้ฟังมีนะการไหว้ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ทำพอเป็นพิธี แต่ก็ทำเป็นแบบไม่ค่อยรู้เรื่องกันหรอกครับมีธูปมีของไหว้นิดๆหน่อยๆ ไม่มีใครรู้ว่าทำถูกต้องหรือเปล่า โดยที่หลังจากนั้นกองถ่ายก็เริ่มตอนที่แสงโพล้เพล้ใกล้จะเย็นเต็มที พอถ่ายไปได้สักพักหนึ่งเกือบครึ่งทางได้มั้ง เวลามันก็ล่วงเลยมาจนถึง3 ทุ่ม ตอนนั้นคุณแอมเธอจำได้ครับว่าบรรยากาศโดยรอบมันเริ่มเย็นลงแบบแปลกๆเพื่อนหลายคนก็เริ่มบ่นว่าได้กลิ่นเหม็นสาบเน่าๆเหมือนกับมีอะไรตายในบ้าน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ในบ้านร้างหลังนี้ไม่มีอะไรเลยนะ หลังจากที่ถ่ายทำกันไปได้อีกสักพัก จู่ๆเพื่อนคนที่เป็นนักแสดงตัวเอกของหนังก็กรีดร้องออกมาเสียงดัง แล้วหลังจากนั้นครับเสียงของเขาก็เปลี่ยนกลายเป็นเสียงเล็กแหลมออกมาจนแสบแก้วหู พร้อมกับคอเอียงพับหันมามองตาขวางไปรอบๆทำตัวเหมือนกับไม่เป็นตัวเอง ซึ่งในทันทีที่คุณแอมได้เห็นท่าทีของเพื่อนคนนั้น เธอก็รู้ได้เลยว่ามันเหมือนกับท่าทางของผู้หญิงตัวเล็กคนนั้นที่เธอเห็นไม่มีผิด ผู้หญิงที่เธอบอกว่านั่งอยู่ที่ระเบียงแล้วก็เอียงคอแสยะยิ้มมาให้กับคุณแอมเมื่อวันก่อนนั่นแหละ และจากภาพนี้ที่เธอเห็นเนี่ยแหละครับ มันทำให้คุณแอมลุกจากเก้าอี้แล้วก็ค่อยๆเดินถอยห่างออกมาด้วยความรู้สึกกลัว แล้วหลังจากนั้นเพื่อนคนนั้นเนี่ยก็ตะโกนออกมาเสียงดัง ว่ามาหากูเหรอ ซึ่งหลังจากนั้นครับเพื่อนคนนั้นก็ลงไปดิ้นพล่านอยู่กับพื้น ดิ้นเหมือนคนเสียสติแล้วก็กำลังขาดอากาศหายใจ ซึ่งเพื่อนในกลุ่มที่เป็นทีม safety นะครับเขาก็รีบวิ่งกรูกันเข้าไป แล้วก็พาเพื่อนคนนั้นหามส่งโรงพยาบาลในทันที โดยที่หลังจากนั้นเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นเลย เพราะว่าวันนั้นต้องเลิกกองแล้วก็จบการถ่ายทำไปแบบกลางคัน คือถ่ายงานไม่จบนั่นแหละ และที่น่าแปลกหลังจากนั้นก็คือ พอทุกคนเอาฟุตถ่ายทำมาดู ทุกคนก็ต้องตกใจพร้อมๆกัน เพราะว่าฟุตที่ถ่ายกันนานหลายชั่วโมงเนี่ย ไฟล์มันเสียแล้วก็ใช้งานไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร ทั้งๆที่ตอนที่คนถ่ายนะครับ หมายถึงผู้กำกับ เขาพยายามเช็คทุกอย่างแล้วนะว่าฟุตใช้ได้ผ่านเทคโอเคทุกอย่าง ทีนี้มันมีอยู่ฟุตหนึ่ง มันเป็นฟุตที่เปิดได้นะครับ แต่ว่าเปิดมาได้เพียงแค่ไม่กี่วิ แล้วก็เห็นในวินาทีที่นักแสดงคนนั้นลงไปดิ้นกับพื้น ฟุตมันเป็นฟุตสั้นๆ แล้วก็ภาพเบลอๆ ซึ่งสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในฟุตนั้นก็คือ ด้านบนร่างของนักแสดงที่กำลังดิ้นอยู่กับพื้น มันมีเงาดำๆเงาหนึ่งกำลังยืนอยู่บนร่างเพื่อนคุณแอม เหมือนกับคนกำลังมายืนทับตัวนั่นแหละ ซึ่งจากฟุตนี้ที่มันถ่ายติดเพียงแค่ฟุตเดียว ผู้กำกับนะครับที่เป็นเพื่อนคุณแอมเขาก็พยายามเอาไฟล์มาเคลียร์มาปรับความชัดทุกอย่าง แต่มันก็น่าเสียดายครับ เพราะว่าหลังจาก format ไฟล์ไปแล้ว ไฟล์นั้นดันเสียตามไปอีก กลายเป็นว่าการถ่ายทำตลอดหลายชั่วโมงมันไม่สามารถใช้อะไรได้เลย ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวของบ้านร้างสามหลังท้ายซอยตันเนี่ย มันแทบจะไม่มีใครรู้เลยนะครับว่ามันเป็นบ้านของใครแล้วทำไมมันถึงร้างสามหลังติดกัน คุณแอมเธอมารู้ภายหลังหลังจากที่เคลียร์โปรเจกต์จบแล้วนะครับ เคลียร์โปรเจกต์ที่ว่านี้ก็คือย้ายกองเลยฮะคุณผู้ฟังไปถ่ายทำที่อื่น ใช้ location ไม่ได้ ฟุตใช้ไม่ได้ เคลียร์เรื่องใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนนักแสดงทั้งหมด คุณแอมเธอมารู้ภายหลังหลังจากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็เอาไป present งานด้วย คุณแอมเธอบอกว่าเพื่อนของเธอคนนึงพยายามไปสืบให้นะครับ แล้วก็ไปขอความร่วมมือจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ปากซอย คือซอยตันที่ว่านี้มันจะเป็นซอยลึกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ปากซอยเนี่ยมีอาศัยอยู่2หลัง โดยที่ด้านในซอยร้างหมดเลย แล้วก็มีบ้านร้างอยู่ท้ายซอย3หลัง ชาวบ้านที่เขาอยู่ปากซอยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า ความจริงแล้วซอยนี้มีคนอยู่นะแล้วก็อยู่หลายหลังด้วย แต่ว่าช่วงระยะเวลา10ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีคนย้ายออกไปเยอะครับแล้วก็บ้านบางหลังก็ปล่อยร้างไป โดยเฉพาะ3หลังสุดท้าย เขาว่ากันว่านะตรงนี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเขามาอยู่ภายหลังเหมือนกันหลังจากที่เกิดเรื่อง ชาวบ้านเขาบอกว่าจริงๆแล้วในซอยมันจะเป็นโครงการเหมือนเป็นโครงการหมู่บ้านเล็กๆนะครับที่เป็นบ้านอาคารพาณิชย์ ไม่รู้เหมือนกันนะมันขายไม่ออกหรือยังไง พอขายไม่ออกมันก็กลายเป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นเนาะ เห็นเขาว่ากันว่ามีวัยรุ่นแบบมาแบบอัพยาหรือว่าอะไรสักอย่างนึงเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็พาผู้หญิงมาทำมิดีมิร้ายด้วย ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเธอก็ไม่ได้โดนล่อลวงมานะก็คืออยู่ในแก๊งเดียวกันนั่นแหละ ใช้สารเสพติดเหมือนกัน เหมือนกับว่าช็อกหรือไม่ก็โดนล่วงละเมิดหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ ท้ายที่สุดแล้วเธอเสียชีวิตอยู่ในบ้านร้างทั้ง3หลังนั้นนะครับไม่มีใครรู้ว่าหลังไหนนะ กว่าจะรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยก็คือคนที่เขาเก็บของเก่าครับ บังเอิญเข้าไปเก็บของด้านใน แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นโชยออกมา ท้ายที่สุดพอแจ้งเจ้าหน้าที่สรุปว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตไป3วันแล้ว และมันก็แน่นอนครับจากเรื่องราวที่เขาเล่ากันมาเนี่ยคุณแอมกับเพื่อนๆก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นแน่ๆ คนที่เสียชีวิตในบ้านร้างซอยตันท้ายซอย ผู้หญิงตัวเล็กๆที่คุณแอมเห็นคนที่เอียงคอแล้วก็แสยะยิ้มให้คุณแอม นั่นแหละครับเธอมั่นใจ 100% ว่าผู้หญิงคนนั้นเธอเป็นผีแน่นอน เรื่องของโครงการร้างเนี่ยผมเห็นมาเยอะแล้วนะครับคุณผู้ฟัง บางทีอ่ะบ้านโครงการที่เขาแบบทำแบบซอยลึกมากๆมันมีคนอยู่ไม่ครบจริงๆนะหลายโครงการเลย คือมันอยู่ลึกเกินกว่าที่คนที่สามารถเลือกได้จะเข้าไปอยู่อะครับ แล้วพอมันอยู่ลึกเกินไปเดินทางไม่สะดวกเข้าออกแล้วติดรถบ้านหลังนู้นติดบ้านหลังนี้ใครเขาจะอยากไปซื้อ พอไม่มีคนซื้อมันก็กลายเป็นบ้านร้างพอเป็นบ้านร้างมันก็กลายเป็นแหล่งมั่วสุม จริงๆใจหนึ่งผมก็แหมเสียใจกับน้องผู้หญิงคนนั้นที่เสียชีวิตนะครับแต่อีกใจหนึ่งก็โอ้โหพอรู้สาเหตุว่าทำไมเธอถึงเสีย ผมนี่ก็แอบลังเลนะ บางทีครับการเลือกคบเพื่อนเลือกคบคนอะไรแบบนี้มีผลกับชีวิตเราจริงๆนะ บางคนทำให้เสียจุดมุ่งหมายในชีวิตบางคนทำให้เสียอนาคต หรือบางคนอย่างในเรื่องราวนี้ก็ถึงกับเสียชีวิตเลยก็มีเหมือนกัน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณแอม คุณเจ และคุณไอซ์ ตัวคุณเองคิดเหมือนผมหรือเปล่า ว่าวิญญาณของผู้หญิงตัวเล็กๆคนนั้นที่คุณแอมเธอเห็น น่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนเดียวกันที่เสียชีวิตในบ้านร้าง เพราะว่าใช้สารเสพติดแล้วก็เกิดช็อกไป หรือคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ นั่งทำงานนานๆแล้วหลังพังใช่ไหมครับ ผมทำงานอยู่หน้าคอมตลอดเวลา มันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างที่จะหลังค่อม สาย support หลังของยี่ห้อ MERACH ครับ มันจะช่วยดัดหลังคุณ ทำให้ posture ของคุณกลับมาดีได้เหมือนเดิม ใส่ง่ายๆเลยครับ เหมือนกับเราใส่กระเป๋าสะพายทั่วไปเลย ตรงกึ่งกลางของตัวสายรัด มันจะเป็นตัวติดแบบตีนตุ๊กแกนะครับ ติดง่ายแล้วก็แกะออกง่ายมากๆ โดยที่ตัวสายจะเป็นยางยืด ใส่ได้กับทุกขนาดสรีระและความสูงของคนไทยอย่างแน่นอน โดยหลังจากใส่สายรัดเสร็จมันก็จะยืดหลังเราทำให้เรากลับมานั่งหลังตรงอีกครั้ง จะได้ไม่ต้องเสียบุคลิกเรื้อรัง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ